ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูด ถึง เรื่องที่ว่าผมไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวห้างเซ็นทรัลเวิลด์ไปเจอเพื่อนชาว YouTube ด้วยกันนะครับ ก็เจอ ครั้งนี้จะพูดถึงที่ไปเจอกับน้องนกสกอตไลท์นะครับ ที่ว่าไปเที่ยวหากันได้ไปคุยอะไรกันอะไรนะครับ ก็ จะมาพูดเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ พอไปเจอกันนะครับ ก็ไปเจอน้องนกที่ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไปคุยเรื่องเกี่ยวกับ การทำ YouTube นี่แหละครับ แล้วก็ นางก็ยังขอรหัส ขอ PIN นะครับ แต่ก็ยังไม่เจอ ไม่ใช่ยังไม่เจอ <laughs> ขอรหัส PIN แต่ว่ายังส่งมาไม่ถึงนะครับ ก็ขอรหัส PIN ยังไม่ได้นะครับน้องนกก็เลยถามกันว่าจะทำยังไงมัน เดือนกว่าแล้วเนาะอะไรอย่างนี้ก็ พอดีก็เลยได้ คุยปรึกษากับน้องคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่นครพนม ก็ได้คอคุยกันว่าทำยังไง ก็ได้แนะนำกันไปนะครับ ก็เป็นสื่อนะครับ ผมก็เป็นแค่สื่อว่าเพราะว่าผมก็ไม่รู้แต่ว่าน้องคนหนึ่งก็เคยขอไป 2-3 ครั้งแล้วก็ได้ ก็เลยว่าให้คุยกับคนที่มีประสบการณ์ คนที่มีความรู้เกี่ยวกับเฉพาะนะครับเฉพาะ ช่องเฉพาะ ทางตรงนี้ ได้คุยกัน ก็ได้คอนะครับ ได้คอคุยกันกับน้องนกสกอตไลท์ก็ได้แนะนำกันไป นี่ก็ ที่ว่าได้ไปเจอกัน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่วันที่ไปเจอกันที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วก็กลับ ผมก็กลับมานอนช่วง ตื่นเช้าของอีกรุ่งอีกวันหนึ่งก็เป็นวันอังคารนะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงความรู้สึกนะครับ พอตื่นขึ้นมาตื่นเช้า เหมือนจิตใจนะครับ ภาวะของจิตมันจะมีความสุขมากความสุข เราก็เฮ้ยทำไมจิตมันมีความสุขอย่างนี้แบบมีความสุขมาก สุขแบบนี้เขาเรียกสุขจากสมาธินะครับ อันนี้ต้องคนที่เคยนั่งสมาธิเคยที่ปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรมเคยปฏิบัติมา เราจะรู้ว่าสุขแบบนี้มันจะเป็นยังไง แต่ถ้าคนไม่เคยนั่งสมาธิ ไม่เคยปฏิบัติ ไม่เคยเดินโยกรมจะไม่รู้จักครับว่าสุขตรงที่ผมพูดถึงมันคืออะไร นะครับ ถ้าคนที่เคยนั่งแล้วจะรู้เลยอ๋อเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะจะรู้ แบบเดียวกัน แล้วพอดีวัน อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่ง ผมก็เลยไปหาน้องนกที่พัฒนาการไปที่บ้านของนางที่นั่น พอไปถึงก็ไปถามนางบอกว่า น้องนก ได้นั่งสมาธิไหม ถามนั่งก็นั่งนะเช้าเช้าเย็นถ้ามีก็ช่วงกลางวันบ้างอะไรเงี้ย ก็รู้เลยว่า เพราะว่าตั้งใจตอนแรกจะโทรไปถามตั้งแต่วันอังคารที่มีความรู้สึกแบบนั้นแล้ว ก็เก็บไว้ในใจว่าเดี๋ยวไปถามกับนางในวันที่เราจะไปเจอ ก็ถามนางก็บอกว่าตื่นช่วงเช้าก็นั่งสมาธิแล้วก็ช่วงเย็น แล้วก็มีโอกาสก็กลางวันบ้างนางบอกแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ไปถึงนางจะเปิดฟังเขาเรียก พระพุทธวจนะนะครับเปิดจากโทรศัพท์ก็เปิดพระเทศน์พระสอนนางจะเปิดทิ้งไว้แล้วนางก็ทำงานของนางไป ก็เลยรู้สึกได้ว่า ก็เลยบอกว่าโอ้เนี่ยความรู้สึกก็เลยบอกความรู้สึกที่ว่า เกิดขึ้นกับตัวเองบอกว่า ความรู้สึกแบบนี้ความรู้สึกเป็นสุขแบบนี้ไม่เคยเจอนานแล้วประมาณ10ปี บอกเลยว่า10ปีเพราะว่าครั้ง10ปีครั้งก่อนนั้นก็ ขับรถครับผมขับรถไปส่งข้าวสารที่วัดแห่งหนึ่งแล้วก็ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว เขาก็สั่งข้าวสารไปลงเขาก็นั่งข้างๆแล้วก็บอกให้ไปลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ พอลงเสร็จแล้วผมก็ ส่ง ข้าวสารเสร็จผมก็ขับรถกลับ มาพักแล้วก็ตื่นเช้า มันก็เป็นความรู้สึก จิตมันนิ่ง ยังบอกไม่ถูกนั่นแหละครับเป็นอาการแบบเดียวกันอาการแบบเดียวกันคนที่ปฏิบัติครับถึงจะรู้ นางทรงเขาเรียกว่านางเหมือนกับว่าทรงสมาธิได้แล้วก็คนที่อยู่ใกล้คนที่แผ่เหมือนคลื่นนะคลื่นวิทยุคลื่นวิทยุที่มันตรงคลื่นกันนะมันจะรับกันได้แล้วจะรู้ครับแล้วจะรู้เองตรงนี้มันสิ่งเหล่านี้มันจับเขาเรียกว่าจับยื่น ให้ดูกันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็มาไว้มาเล่าเป็น ความรู้สึกนะครับความรู้สึกที่ได้เจอกันจากกับเพื่อน YouTube ก็อะไรหลายๆอย่าง นะครับขอบคุณนางก็เป็นคนปฏิบัติธรรมนะครับปฏิบัติธรรมฟังธรรมตลอดนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระตลอด โอ้เก่งนะครับถือว่าได้เก่งเก่งเก่งกว่าผมเยอะผมยังไม่ได้อะไรเลยเขาไม่นั่งสมาธิก็ไม่นั่นสวดมนต์ก็ไม่ค่อยสวด ไม่สวดแล้วในช่วงนี้ไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้อะไรไม่มีแต่กราบพระแล้วก็นอน มีสวดมนต์แล้วก็มาไหว้พระตามวัดแค่นั้นเองนางทำได้ดีมากมือถึงแม้นางจะอยู่ต่างประเทศนางก็ยังทำของนางปกติไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ครับเป็นการ แผ่ให้เพื่อนเหมือนสื่อถ้าคนที่นั่นแหละครับใครที่อยู่ใกล้ใครที่เคยปฏิบัติจะรู้เองเห็นเองนะครับจริงเป็นเรื่องจริง ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับถูกใจก็กดไลค์นะครับชอบใจก็กดแชร์นะครับขอบคุณแล้วฝากกดติดตามแล้วก็สมัคร member ให้ด้วยนะครับ ช่อง Lifestyle by NONT นะครับขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับขอบคุณ ขอบคุณ